ค่ะสวัสดีค่ะ หลังจากเลิกงานก็มา ส่องดูอินทผลัมนะคะ จันนี้เป็นจันแรกที่เราผสมไปเมื่อวันที่เก้านะคะ สังเกตดูว่าน้องติดดี นะคะ นี่นะคะ ถ้าถ้าลูกไม่เป็นสามแฉกก็แสดงว่าติดนะคะ แล้วก็เราก็เอาไว้สายละไม่เกินสิบห้าเส้นนะคะ อ่าเรามาดูว่าพอโตขึ้นน้องจะได้ ลูกใหญ่ไหมนะคะ จันนี้ก็ลองโน้มจันแล้วนะคะ แต่ยังไม่แต่ยังไม่มัดตายตัวนะคะ เพราะว่าเราทำเครื่องหมายไว้อยู่นะคะ เห็นขีดๆไหมคะ ก็คือตอนนั้นทำไว้ติดโคนต้นเลยทีนี้เขาก็มา สูงขึ้นจากโคนต้นเยอะเหมือนกันเป็นคืบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องยังไม่มัดตายตัว เดี๋ยวเราจะมาขยับตรงนี้นะคะ ขยับตรงรอยต่อตรงนี้นะคะ นะคะ